Triton Cab glx นะลูกค้าตัวยี่สิบจุดยี่สิบนะสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบกันนี้ค่ะคันนี้มีค่ากุญแจด้วยนะสองพันหกร้อยเจ็ดสิบห้าบาทลูกค้าตรวจสอบด้วยนะตรวจสอบค่าจ่ายกันด้วยค่ะราคาเปิดที่หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันบาท
เชิญค่ะ
แสนสี่หมื่นหกพันหนึ่งท่านหกพันนะแปดพันราคาไปแล้วสิบแปดราคาไปแล้วห้าศูนย์ราคาไปแล้วแสนห้าราคาไปแล้วห้าสองราคาไปแล้วกันแสนห้าหมื่นสองพันสี่พันหกพันราคาไปแล้วแสนห้าหมื่นหกพันราคาไปแล้วห้าหกห้าแปดราคาเป็นอะไรราคาสู้ต่อยกใหม่ได้เลยค่ะตอนนี้ราคาไปแล้วที่เจ็ดสองราคาแสนเจ็ดหมื่นสองพันสี่พันหกพันแปดพันราคาไปแล้วกันแปดศูนย์แปดสองที่ราคาแปดสี่แปดหกราคาเป็นอะไรแปดพันราคาไปแล้วกันเก้าศูนย์ราคาไปแล้วสองพันราคาไปแล้วกันแสนเก้าหมื่นสองพันสี่พัน
หนึ่งท่าน เปลี่ยน เปลี่ยน สองแสนสอง
สองแสนสองหมื่นบาทขอบคุณค่ะที่ยามนเสนอราคามาที่สองแสนสองหมื่นบาทถ้ามีมากกว่านี้แข่งกันราคาได้เลยนะคะตอนนี้สองแสนสองพันที่ราคาแล้วสองพันที่ร้านนะสองแสนสองหมื่นสองพันราคาแล้วที่ว่ากลุ่มนี้เฉลยกันสองแสนสองหมื่นสองพันราคาสองแสนสองหมื่นสองพันสี่พันราคาเป็นออนไลน์ราคาหกพันราคาเป็นแล้วกันสองสองหกราคาแล้วสู้ต่อยกใหม่ลูกค้าสู้ต่อมายกได้เลยค่ะสองแสนสองหมื่นราคาแล้วสองพันราคาเป็นแล้วกันสี่พันราคาเป็นแล้วกันสองแสนสองหมื่นสี่พันราคาสู้ต่อบิดราคาได้เลยลูกค้าหกพันราคาเป็นออนไลน์แล้วค่ะสองแสนสองหมื่นหกพันราคาสู้ต่อไม้แปดพันราคาแล้วสองสามแปดออนไลน์ราคาสู้ต่อกดได้เลยค่ะสองสามแปดออนไลน์ราคาสู้ต่อกดราคาได้เลยนะสี่ศูนย์ราคาเป็นแล้วค่ะสองแสนสี่ออนไลน์ราคาสองพันสี่พันราคาเป็นแล้วค่ะบิดต่อได้เลยนะลูกค้าได้มากกว่าเฉลยค่ะหกพันราคาเป็นแล้วค่ะสองสี่หกออนไลน์ราคาสู้ต่อบิดราคาต่อได้เลยค่ะสองแสนสี่หมื่นหกพันนะสู้ต่ออีกไหมกดราคาได้เลยค่ะสองสี่หกสี่แปดราคาเป็นแล้วค่ะสองสี่แปดออนไลน์ราคาได้มากกว่าสองแสนสี่หมื่นพันห้าศูนย์ราคาเป็นนะสองแสนห้าหมื่นบาทสองแสนห้าหมื่นบาทนับหนึ่งสองพันราคาเป็นแล้วค่ะสองห้าสองราคาแล้วสู้ต่ออีกไหมกดได้ได้เลยนะลูกค้าสู้ต่อกดราคาต่อได้เลยค่ะสองแสนห้าหมื่นสองพันราคาสองแสนห้าหมื่นสองพันนับหนึ่งสองแสนห้าหมื่นสองพันนับสองสองแสนห้าหมื่นสองพันนะอยู่ที่ออนไลน์สี่พันราคาไปแล้วหกพันราคาไปแล้วค่ะแปดพันราคาไปแล้วค่ะสองห้าแปดออนไลน์ราคาสู้ต่อกดราคาได้เลยค่ะสองห้าแปดออนไลน์ราคาสองแสนห้าหมื่นแปดพันนับหนึ่งสองแสนห้าหมื่นพันนับสองสองแสนห้าหมื่นแปดพันนะอยู่ที่ออนไลน์สามศูนย์หกศูนย์ราคาไปแล้วค่ะสองแสนหกหมื่นบาทสองแสนหกหมื่นบาทนับหนึ่งสองแสนหกพันนับสองสองแสนหกนะอยู่ที่ออนไลน์สามศูนย์ศูนย์เจ็ดแปดสู้ต่ออีกไหมกดราคาได้เลยนะสองแสนหกหมื่นบาทออนไลน์สองพันราคาไปแล้วค่ะสองหกสองราคาแล้วสู้ต่อไปราคาต่อได้เลยค่ะสองแสนหกหมื่นสองพันนับหนึ่งสองแสนหกหมื่นสองพันนับสองสองแสนหกหมื่นสองพันนะอยู่ที่ออนไลน์สี่พันราคาไปแล้วค่ะสู้ต่อกดได้เลยค่ะสองหกสี่ออนไลน์แล้วค่ะสองแสนหกหมื่นสี่พันนับหนึ่งสองแสนหกหมื่นสี่พันนับสองสองแสนหกหมื่นสี่พันนะอยู่ที่ออนไลน์สามศูนย์ศูนย์เจ็ดแปดสู้ต่ออีกไหมกดราคาต่อได้เลยนะสองแสนหกหมื่นสี่พันบาทนับ
เชิญได้ค่ะ นับหนึ่ง นับสอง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  เปลี่ยน
หกพันที่ลานราคาไปแล้วค่ะสองหกหกในลานราคาออนไลน์สู้ต่อกดต่อได้เลยค่ะสองหกในลานประมูลราคาสองแสนหกหมื่นหกพันที่ลานนะแปดพันออนไลน์ราคาแล้วสู้ต่อยกมาได้เลยค่ะสองหกแปดออนไลน์ราคาสู้ต่อยกมาได้เลยลูกค้าสู้ต่อยกได้เลยค่ะสองหกแปดลูกค้าอะไรราคาสองแสนหกหมื่นแปดพันนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
สองแสนหกหมื่นพันนับสองสองแสนหกหมื่นแปดพันอยู่ที่ออนไลน์นะสามศูนย์ศูนย์แปดสู้ต่อมายกได้เลยนะสองแสนหกหมื่นแปดพันบาทนับ
นับสอง เปลี่ยน
เจ็ดศูนย์ที่ลานราคาไปแล้วค่ะสองแสนเจ็ดในลานราคาเอาเลยสู้ต่อกดต่อได้เลยสองแสนเจ็ดหมื่นในลานราคาสู้ต่ออีกไหมกดได้เลยนะลูกค้าสองแสนเจ็ดหมื่นบาทสองแสนเจ็ดหมื่นบาทนับหนึ่งสองแสนเจ็ดหมื่นบาทนับสองสองแสนเจ็ดอยู่ที่ลานประมูลนะสองแสนเจ็ดหมื่นสองพันราคาไปแล้วสู้ต่อยกใหม่ค่ะสองเจ็ดสองราคาไปแล้วสู้ต่อยกใหม่ได้เลยลูกค้าสู้ต่ออีกไหมยกได้เลยนะสองเจ็ดสองออนไลน์แล้วค่ะสองแสนเจ็ดหมื่นสองพันนับหนึ่งสองแสนเจ็ดหมื่นสองพันนับสองเจ็ดสี่ที่ลานราคาไปแล้วสองเจ็ดสี่ในลานราคาออนไลน์สู้ต่อ
นับหนึ่ง นับสอง อะไร นับหนึ่ง นับสองเปลี่ยน
bid ราคาได้เลยสองเจ็ดสี่ในลานราคาสองแสนเจ็ดหมื่นสี่พันนับหนึ่งสองแสนเจ็ดหมื่นสี่พันนับสองสองแสนเจ็ดหมื่นสี่พันอยู่ที่ลานนะสองแสนเจ็ดหมื่นสี่พันบาทนับ
นับหนึ่ง นับสอง
สามขายค่ะ
ตัวเราขายหน้าลานค่ะ สองแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทจะไปที่ลูกค้าหน้าลานค่ะ